เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเนื้อน้ำตาลหลังมีจานรุ่นโคตรเศรษฐีปี 49 นะครับเป็นชินราอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับต่อโค้ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อนวะเจริญพรล่างหมายเลข 905 ครับเป็นเตารีดปี 05 ปั๊มซ้ำครับสภาพนี้ราคาเล่นหาเป็นของหลวงปู่ทวดนะพี่อันนี้ก็อยู่ประมาณสักประมาณ 15,000 เป็นพระปิดตาสองหน้าพิมพ์จิ๋วครับหลวงปู่เฮียงวัดป่าครับอันนี้เป็นเนื้อดำนะพี่ สวัสดีครับวันนี้มายกตัวอย่างพระเครื่อง 20 รายการนะครับ
EP ที่ 19 ครับ
EP ส่งคลิปปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็มายกตัวอย่างพระเครื่องที่ได้พบเจอได้ตามบ้านทั่วไปนะครับพระที่พบเจอได้จริงซื้อขายได้จริงอะไรอย่างนี้ก็จะมาพูดในราคากลางคร่าวๆไม่ถูกไปและไม่แพงไปนะครับแต่บางอย่างอาจจะแพงมากกว่านี้เนี่ยปัจจุบันหรืออาจจะถูกมากกว่านี้ก็ต้องดูในอนาคตนะราคาณตอนนั้นนะครับแต่วันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างที่ซื้อง่ายขายคล่องในราคาปัจจุบันให้พวกพี่ๆฟังนะครับผมรายการที่1นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรมดำหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับเป็นหลังพระอาจารย์สมบูรณ์ปี 19อันนี้ราคาเล่นหาก็อยู่โดยประมาณ 1,000 บาทบวกลบนะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,200 1,300 อะไรเงี้ยเราก็จะตีคร่าวๆอยู่ประมาณ 1,000 บวกลบแล้วกันราคาคร่าวๆนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็นเหรียญไข่เนื้อทองแดงหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับทบ2ปี36นะครับอันนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,300 ถึง 1,500 บวกลบแล้วกันนะครับอันนี้เป็นราคาคร่าวๆนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับเป็นพระปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อคูณปี36เนื้อเงินนะครับอันนี้ปิดตาจะเป็นคล้ายๆปิดตา ยันยุ่งนะครับก็จะเป็นราคาเล่นอยู่ก็อยู่ประมาณสัก800ถึง 1,000 ก็อยู่ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินพระเจ้าตากปี38นะครับเป็นกองทัพเรือจัดสร้างนะครับอันนี้ก็เล่นไม่แพงเมื่อก่อนขายได้ประมาณ 1,000 กว่าบาทปัจจุบันอยู่ประมาณสัก700-800 บวกลบพี่ราคาไม่แพงมากราคาจับต้องได้พบเจอได้ตามบ้านบ่อยๆด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับปี46นะพี่รุ่นนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับจะเป็นรูปหล่อน่าจะเป็นพิมพ์ของวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็เอามาต่อเองครับจะเอามาต่อเป็นสอเสือเป็นของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับรู้สึกว่าจะสร้างแค่ไม่กี่องค์นะหลักร้อยองค์เองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเล่นองค์เป็นหมื่นนะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 6,000 บวกลบนะครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเนื้อน้ำตาลหลังมีจานรุ่นโคตรเศรษฐีปี49นะครับอันนี้เมื่อก่อนองค์ละ 4-5 หมื่นบาทนะอันนี้นะมีแป้งเจิมด้วยนะครับอันนี้ก็เล่นอยู่ปัจจุบันอยู่ประมาณ 1,000 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับเป็นชินราอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับต่อโค้ดราคาเล่นหาไม่แพงพี่อันนี้ก็อยู่ประมาณสักเมื่อก่อนละ 20,000 กว่าปัจจุบันอยู่ประมาณสัก13,000 บวกลบแล้วกันราคาคร่าวๆนะครับซื้อง่ายขายคล่องประมาณนี้อย่างเงี้ย ชินรารูปหล่อเนี่ยผมเจอได้ตามบ้านบ่อยนะครับบางทีก็เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ก็ 20,000 กว่าพิมพ์ต้ออยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้อันนี้พบเจอได้บ่อยนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดยาลาปี16เนื้อทองแดงลมดำสภาพนี้ไม่สวยพี่แต่สวยเมื่อก่อนขายได้10,000 กว่าบาทปัจจุบันสวยๆแชมป์ๆจริงอยู่ประมาณ10,000บวกลบนะครับนะตอนนี้ก็สภาพแบบนี้ก็อยู่ประมาณสัก 4,000 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับอันนี้ราคาเล่นหาไม่แพงพี่อันนี้อยู่ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก1,000บวกลบครับราคาเล่นหาซื้อง่ายขายคล่องประมาณ1,000บวกลบบางคนไม่รู้ว่าอย่างนี้หลวงพ่ออะไรจำไหมครับแบบนี้หลวงพ่อกล่อมนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อนวะเจริญพรล่างหมายเลข905ครับสภาพสวยๆแบบนี้เมื่อก่อนต้องมี 30,000 นะพี่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 15,000 บวกลบครับราคาแบบซื้อง่ายขายคล่องนะอันนี้ผมซื้อรู้สึกมาจะซื้อมาสักประมาณ 14,000 15,000 นี่แหละแต่ขายได้ประมาณ 17,000 อะไรประมาณนี้ผมก็ตีคร่าวๆประมาณ 15,000 บวกลบนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับเป็นเตารีดปี05ปั๊มซ้ำครับสภาพนี้ราคาเล่นหาเป็นของหลวงปู่ทวดนะพี่อันนี้ก็อยู่ประมาณสักประมาณ 15,000 15,000 10,000 ถึง 20,000 แล้วแต่มุมครับเอาตีคร่าวๆก็อยู่ประมาณสัก 15,000 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12นะครับเป็นพระปิดตาสองหน้าพิมพ์จิ๋วครับหลวงปู่เฮียงวัดป่าครับอันนี้เป็นเนื้อดำนะพี่อันนี้ราคาเล่นหาเมื่อก่อนเนี่ยสภาพนี้ต้องมี 7,000 ถึง 8,000 นะปัจจุบันราคาอยู่ประมาณสัก 3,000 บวกลบครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับเป็นเหรียญไข่หูเชื่อมรุ่นแรกครับสมเด็จโคสาจารย์ปี2482เนื้อทองแดงนะพี่ ราคาอย่างเงี้ยเนื้อเป็นเนื้อทองแดงราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก สวยๆโอ้ยเมื่อก่อน 50,000 กว่าปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 25,000 ถึง 30,000 ซื้อง่ายขายคล่องอยู่ประมาณนี้ก็ตีสัก 25,000 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14ครับเป็นรูปหล่ออาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำครับเป็นของหลวงพ่อเงินไม่ต่อโค้ดนะพี่ราคาเล่นหาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสภาพนี้นะถ้าต่อโค้ดนะ 6,000 ถึง 70,000 อันเนี้ยเมื่อก่อนเคยขายได้ถึง 50,000 นะแต่ปัจจุบันนะอยู่ประมาณสัก 25,000 ถึง 30,000 ไม่เกินนี้นะครับเป็นอาจารย์ชุ่มนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15นะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสรุ่น6พี่ราคาเล่นหาเนี่ย จะอยู่ประมาณสัก 6,000 6 ถึง 7 ถึง 8,000 แล้วแต่มุมตีคร่าวๆแบบไวๆใน 6,000 บวกลบแล้วกันนะครับผมจดจำไว้ดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารุ่น6นะพี่ ต่อไปเป็นรายการที่16นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมบล็อกทองคำอันนี้พระล้างผิวมาถ้าองค์นี้ไม่ล้างมาก็ต้องมีสัก 40,000 30,000 กว่า 40,000 สภาพนี้อยู่ประมาณสัก 20,000 บวกลบนะครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังพิมพ์เส้นได้นะพี่สภาพนี้อยู่ประมาณสัก 10,000 บวกลบแล้วกันผมขายได้จะขายไป 12,000 นะครับก็ซื้อเข้ามาน่าจะอยู่ประมาณ 9,000 8-9,000 เนี่ยผมขายไปประมาณ 11,000 12,000 ไม่เกินนี้แหละเขาเรียกว่าพิมพ์เส้นได้นะครับ100 ปี100 ปีจะมีหลายพิมพ์นะครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่18นะครับเป็นพระกิ่งปวเรศแล้วก็พระชัยนะครับออกวัดบวรนิเวศนะครับ ก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสัก 20,000 20,000 กว่า 20,000 ตีสัก 20,000 25,000 บวกลบแล้วกันพี่ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะครับ เป็นเสื้อยันหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะอันนี้จัดสร้างเมื่อปี 2483 ถึง 2485 ครับ เป็น เสื้อยันที่หลวงปู่อีจัดสร้างเพื่อ แจกนายทหารณตอนนั้นนะไปรบในสงครามอินโดจีนนะครับ อันนี้สภาพสวยเดิมมาก เมื่อก่อนแบบถ้ามีเขียนว่าหลวงพ่ออีด้วยนะ ตัวนี้หลายๆหมื่นบาท แต่ตัวนี้เขาไม่ได้เขียนว่าหลวงพ่ออีก็จะอยู่ประมาณสักหมื่นบวกลบละกันนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 20 นะครับ เป็นปลัดขิกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ มีลายมือครูมั่นนะครับ ลายมือครูมั่นจะจานอุโอนะพี่ แล้วก็ลายมือหลวงตางุ่นจะจานอุอินะครับอันในนี้นะ ความยาวก็อยู่มาตรฐานอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3 เซนประมาณนี้ครับพี่ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดก็สวยๆอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณหมื่นบวกลบ แล้วแต่บางทีก็ 5-6 พัน อันนี้แล้วแต่มุมนะครับ แล้วแต่อะไรก็ตีคร่าวๆสัก 6,000 บวกลบแล้วกันต่อตัว แต่ครูมั่นจะแพงกว่าหลวงตางุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวครูเนี่ยจะแพงเลย ยิ่งเป็นตัวที่แบบหายากๆจานสวยๆเดิมๆมาแห้งๆเงี้ยจะแพงมาก แต่เก๊เยอะนะครับ ต้อง ดูดีๆนะครับจำลายมือให้แม่นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับก็ยกตัวอย่าง 20 รายการนะครับ EP ที่ 20 นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยนะพี่เดี๋ยวนี้ก็คือกว่าจะมาถ่ายคลิปเนี่ยหลายเดือนเลยนะพอดีไม่ค่อยว่างพี่ซื้อพระทุกวันนะครับก็ผมก็พยายามจะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เอามายกตัวอย่างแล้วก็มาทำคลิปให้พี่ๆดูผมอาจจะตัดคลิปเองอาจจะดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เพราะว่าทำเองทุกอย่างนะครับก็จะประมาณนี้ก็ฝากพี่ๆทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับใครมีพระอยากจะปล่อยผมยินดีรับเช่าทุกแบบทุกราคารู้พระไม่รู้พระไม่สำคัญนะพี่มีพระอะไรส่งรูปมาดูก่อนถ้าผมซื้อได้ผมซื้อให้ถ้าเป็นพระยอดพระเก๊ผมตีเหมาพระแท้มีราคาผมซื้อเป็นชิ้นให้ในราคาที่มีมากกว่า300 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ